สิบ ข้อแตกต่างระหว่าง Nikon Z แปด แล้วก็ Z เก้า ครับ หนึ่ง ในส่วนของขนาดฮะ Z แปด เบากว่าเล็กกว่า สอง พอร์ตต่างๆ ต่างกันฮะ Z แปด มี ยู เอส บี C สอง พอร์ตด้วยกันนะ แต่ว่า Z เก้า ฮะมีพอร์ต LAN ครับ ข้อที่ สาม ฮะ Memory Card ฮะ Z แปด ซี เอฟ Express หนึ่ง เอส ดี Card หนึ่ง ฮะ ส่วน Z เก้า ซี เอฟ Express สอง สล็อตครับ ข้อ สี่ ฮะ แบตเตอรี่ฮะ Z แปด E N E L สิบห้า C ฮะ Z เก้า เนี่ย E N E L สิบแปด D ฮะ ข้อ ห้า ฮะ การถ่ายวิดีโอแบบ Continue ฮะ Z แปด เนี่ย โฟร์ เค สอง ชั่วโมงนะ แปด เค เก้าสิบ นาทีฮะ Z เก้า ฮะ โฟร์ เค ถ่ายแบบ Infinity ฮะ ส่วน แปด เค เนี่ยเคลมว่า สอง ชั่วโมงด้วยกันครับ ข้อ หก ฮะ Z แปด มี Heap File ฮะ Z เก้า ไม่มี ข้อ เจ็ด ฮะ โหมด Tracking เครื่องบินฮะ Z แปด มี Z เก้า ไม่มีครับ ข้อ แปด ฮะ Z แปด มีโหมดผิวคนให้เล่นเยอะกว่า ข้อ เก้า ฮะ จี พี เอส ฮะ มีใน Z เก้า แต่ว่า Z แปด ไม่มีครับ เรื่องที่ สิบ คือส่วนของราคานั่นเองฮะ Z เก้า ตอนเปิด หนึ่งแสนเก้าหมื่นสี่พันเก้าร้อย ฮะ Z แปด เปิดตัวมาถูกกว่า หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน ครับ